สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำปุ๋ยเอาไว้ใช้เองนะคะทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงาม เร่งการเจริญเติบโตทำให้ดินของเราร่วนซุยติดดอกติดผล ผลดกขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม้ประดับใช้ลดได้หมดเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ทุกบ้านก็มีอยู่แล้วเนาะหุงข้าวเราเก็บเอาไว้เลย จะค้างคืนก็ได้หรือไม่ค้างคืนก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือท่านผู้ชมมีน้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านเนาะหาได้ง่ายๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปานใช้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนมเปรี้ยว เราก็จะใช้นมเปรี้ยวนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในนมเปรี้ยวนะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์มากมายเลยนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการทำเลยค่ะ
เราจะใช้น้ำตาลทรายใส่ก่อนเนาะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะ
วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ ท่านผู้ชมใช้ขวดน้ำเปล่าๆก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะยายปังก็จะเอาใส่หนึ่งลิตรนะคะ เราทำไว้ใช้เองนะคะ จะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะน้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องเป๊ะมากเนาะ ยายปังก็จะเพิ่มไปอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าขวดน้ำอัดลมนะคะก็เหลือช่องว่างไว้อยู่นะคะท่านผู้ชมให้เหลือช่องว่างเอาไว้ด้วยนะคะ ยายปังก็เหลือช่องว่างเอาไว้ นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำการหมักนะคะ ก็จะมีแก๊สอยู่ข้างใน จะทำให้ขวดระเบิดได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ ส่วนนมเปรี้ยวเนี่ยค่ะยายปังจะใช้หนึ่งขวดเลยเนาะ จะเป็นขวดเล็กนะคะ ในนมเปรี้ยวของเรานะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์มากมายเลยค่ะ ส่วนน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นอาหารจุลินทรีย์อยู่แล้ว ทำให้การหมักของเราเนี่ยค่ะ เป็นการหมักนะคะ ใช้เวลา ลดน้อยลงนะคะ ห้าวันเจ็ดวันก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำตาลนะคะ เราก็จะใช้เวลาเป็นเกือบเดือนนะคะ เราก็มาทำการเขย่านะคะ ให้น้ำตาลนะคะละลายให้ดี พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมเก็บเอาไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วเราก็มาเปิดฝาทุกวันค่ะ จนกว่าแก๊สเขาจะไม่มีในขวดเนาะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ไม่มีเวลาเนี่ยค่ะ ให้เจาะรูเล็กๆนะคะ บนฝาขวดนะคะ สักหนึ่งรูหรือสองรูก็ได้นะคะ หรือจะใช้เจาะตรงด้านบนนะคะ ตรงฝาใต้ฝาขวดลงมาเนี่ยค่ะ ตรงคอขวดเนี่ยเนาะ ส่วนขวดนี้นะคะยายปานทำเอาไว้เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสีเขาออกขาวๆแบบนี้นะคะยายปานใช้น้ำตาลทรายขาวเนาะหมักเอาไว้นะคะ เขาไม่มีแก๊สแล้วนะคะ เปิดออกมาเราก็จะใช้การหมักนะคะ หมักไว้เจ็ดวัน สีจะต่างกันนะคะ เพราะว่าอีกขวดหนึ่งยายปานใช้น้ำตาลทรายแดง อีกขวดหนึ่งใช้น้ำตาลทรายขาว เราจะไปดูวิธีการใช้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะมาเขย่าขวดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เขย่าขวดแล้วเราถึงค่อยเอาใส่ วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้ครึ่งแก้วค่ะ ร้อยมล นะคะ เพราะว่ายายปังจะใช้รดกับพืชผัก ของเรานะคะ กำลังเจริญเติบโตนะคะ ท่านผู้ชมจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ หรือจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ เราก็ดูพืชผักของเราที่เราลดไปนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรเนาะ นะคะ เทลงไปเลย นะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ เราก็จะไปรดกันเลยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะคะ ใช้รดได้หมดเลยค่ะ เป็นมะเขือเทศนะคะ ใช้รดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ที่ยายปานใช้รดเนี่ยค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ลองทำใช้ดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เก็บได้นานนะคะ สามเดือน หกเดือน แต่ก็ไม่ถึงหรอกเนาะ เพราะว่าเราใช้ประจำเนี่ยค่ะ ลองใช้รดกับพืชผักดูนะคะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอก เร่งผล ผลดกนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ